นะครับ ที่ดินครับ 33 ไร่จากป้ายนะครับ ยาวมานี่เลย ยาวมา นี่นะครับ ยาวมายาวมายาวไป 33 ไร่ครับติดถนนเลย จนไปถึง ต้นไม้เล็กๆเป็นพุ่มๆอยู่เนี่ยครับเลยไปสองแปลง พื้นที่หน้ากว้างหน้าถนนก็ประมาณ น่าจะ 300-400 เมตร น่าอยู่ประมาณนี้ ก็ติดถนนเลยนะครับ ติดถนนที่เขาทำทางถนนมิตรภาพครับ ถนนมิตรภาพ มีรถเข้าออก อันนี้ก็จะเป็นทางไปในตัวเมืองโคราชไปภาคอีสาน ทางฝั่งขานี่ก็จะเป็นไปกทมกรุงเทพนะครับ พื้นที่สวยครับ เป็นที่นาไร่ละ5.5 ล้านครับ สนใจติดต่อได้ที่ 065-325-1878 สนใจติดต่อมาได้ครับ ที่สวยครับที่สวยทำเลทอง เป็นที่นาทั้งหมด ที่สวยครับนี่ริมถนน เส้นนี้เส้นที่นี่คือเส้นจะไปปักธงชัยนะครับ สามารถไปปักธงชัยได้นี่คือเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้จะไปปักธงชัยไปได้ สนใจติดต่อครับ